สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิติตัง
เอาเสาหน้าปี
เชื่อหายยัง
ปาด นั่นเลยน้องไม่สมนั่นแซ่บตัวนั่น แกงน้องไม่สม
แกงไม่สมแต่ทุกที โอ้เอิม ผู้เป็นแกงแต่ปลาดุกหน่อย มากินตอนป่ากินตอนนอนไม่สม
ขลัมของดอกเหรอ
โอ้พี่ปลาหมึก อืม ของดอง
ของดอกขลัมของดอก
เป็นคลัมของดองดองเอาอาหารดีๆมากก็บ่ได้กินแล้ว
คนมาใหม่บ่ได้ได้ของดอง
ยาย
เขากินมาส่งมานี่
ยาย
กินแล้วขลัม
เยอะก็ไม่กิน
ยายยายจืนแล้วของดองอยู่ทั้งคุณบ่มาบ่คุ้มกันนี่
ดองบ่ ทางหนึ่งไปหาหมอบ่ว่ามีเขากิน ของดิบ อย่าไปต้มเอาตำมะโทก็ไปต้ม เดี๋ยวนะ ตำมะฮุงก็ต้ม อย่าไปหาหมอเขาบ่ให้กินดิบจังหวะ
ความเรานั่นล่ะ
แม่ความแล้วเอาไป
เขาว่าอยู่นี่
ต้มหมดอย่าง
ต้มตำมักทั่วดิติ
มาโทก็ต้มตำมะฮุงก็ต้ม
หมักทั่วหมักทั่วอันแก่ๆกับข้าวต้มอยู่ได้กินได้มัน
ต้มตำมักทั่วแล้วว่าเว้ย
มีเบิ่งบ่อยู่นี่ค่ะ
ดีบ่เห็น
เข้ไปเข้มา
โอ้ ก็แสดงว่าเป็นนักเคลียร์เติบที่สุด โอ้ยายเจือนนี่เก่งเว้ย <laughs> ยายเจือนนี่เก่งเว้ย
ถามอุ้งอิงลูกหัน
อ่า
ได้จนสุดพุ่นแหละ
อ่า
เออเห็นต้นผูกขานี่แล้ววะ
เห็นคือบ่ถือเลยน้ำเขา
นั่นแหละลำพวกขาก็เว้าอยู่มันก็บอก
นะ อ่า
ตามโตคนใดตามโต คนอุบลก็คือ700นี่
เป็นแม่บ้าน
ย่ำได้มันสิหอดนะจ้าบ้านบ่คนแม่ค่ะ
ขึ้นร้านหอนเฮาแน่
นั่นเดินทางมาหอดแต่ดิ
ซื้อขาซื้อขา
จะพุ่งมาที่
หอดอุดรพันอุลวี
เราเป็น
เราเป็นตชดนะ
คันกูว่ามันภาษากู น้ำพองเฮาถาม
10 ใบนะ
จักเบิด
พันเลือกให้เขาถือละใบเดียวนะให้เขาเลย
ก็ได้ที่
เราได้ใบหนึ่ง
ก็ลงจะปีเลยมากับเบิ่งนะฮะ
แล้วแบ่งให้เขาน่ะใบถือเข้าใจว่าเราก็ได้ใบหนึ่ง เราไปนอนอยู่วัดเด้เราเป็นสังกะรีอยู่วัด เออซื้อยายแหล่ซื้อยายแหล่ เราขายลาบขายก้อยริมโขง
เข้าเข้า
พอใหญ่อันนั้นเราก็ไปอยู่วัด เราบ่มีบ้านเราไปอยู่วัดอยู่หยัง
เราก็ถือว่าเราไปอยู่วัด
เพราะยังว่าตามจริงเราถือสองใบ บานมือนั่นเราไปแบ่งให้ยายแหล่น่ะใบหนึ่ง บานนี้ย่ำเป็นถือแล้ว
ตลาดคูณแล้ว
ช่วงอ่ะบ่
เล่านะ
ถือว่ามัน
เล่าน่ะถือหูเนี่ย
3 บาท
ไปนั่เอาบ่ได้
ไปนั่เราก็ให้
เออเจ้าแบ่งให้
เขามีพยานด้วย
ไปนำเอาเหล่าเลยเราอยู่ประจำประเทศเราเอาให้ของขวัญประมาณเราก็เอาตัวเนาะ
บ่ได้ว่าถือระแบ่งกันเด็ดบ่ได้ว่าเด็ด
เนาะเห็นเงินระดับมันทำแล้วเศร้าไปแล้ว
ดวงเราพอดีได้ยายอันนั้นแบ่งให้ไปแบ่งต้มถือกว่าจะ10 ใบบ่ได้ติ้ม
ให้ของขวัญนะเอาหมดแล้วสิเพื่อบุญนึง
บุญได้แท้เล่า
โชคดี
ให้รางวัลที่หนึ่งน่ะเนี่ยเดือนใหญ่หน่อย
จังหวะนั่นแหละ
บ่แม่นรางวัลธรรมดา
ให้ของขวัญรางวัลที่หนึ่ง
เราได้6 ล้านเลยพุ่นแหล้วเนาะ
ขอแบ่งหาจะ3 ล้านขอ3 ล้าน
เดี๋ยว6 ล้านไปกูก็จะให้บักผู้ใหญ่กูว่าให้อีกอยู่ล้านหนึ่ง
ตามจริงนะกูสิให้เราอยู่
ให้ได้
เออ
เนาะใครบ่ แล้วเอาโซ่มาให้เอาเงินให้เป็นล้าน
คนความโลภความโลภเว้ย ไม่ความโลภ
ให้โดนแล้วกูสิให้เล่าโลดล่ะแล้วพอหอย
กันกันแล้วเนาะ
โอ้ยแล้วเราปิด
ให้จังได
แล้วเอามาให้โห
เกิดแล้วฉะนั้นไปซื้อหันกะล้านหนึงซื้อนั่นกะล้านหนึงแหละ
บาทจะพอง
สิเบิดล่ะ
คนเฮามันมีความโลภคือหยังไงวะ มันแม่นลองให้กูแน่เปลี่ยนไปเราได้ติดกูบ่ให้เลยกูบ่รู้จักกูบอก
บางทีบ่คือพอตอนเขาเอาให้เนาะ ถ้าเขาบ่ให้ก็สิบ่ได้จ้ะ บ่คิดเลย
บ่เคยเห็นเงิน
ได้
พ่อใหญ่อันนั้น
แปดเบิกเขาเจ้ากระถือก็อยู่
เป็นตอนก็ดอกแล้วก็เสียนแล้วก็สิเงินบ่เหลือบ่หยังนะเป็นเหตุเป็น
บ่เหลือเงินบ่มีหยังบ่มีหยังไปนอนอยู่วัด
เป็นสังกะรีอยู่ว่าแต่ว่าก็ถือปุ๊บนะ ก็แก่บุญเราได้บ่หาแสนอยู่ในวัดนะติ๋ม แล้วถวายพระอีกพระท้ายวัดเนี่ยอีกเราตั้งใจไว้แล้วนะ
เราก็ไปเลยเราก็เหงาเพื่อกันอยู่เอากันอยู่
แต่หมูมันหนา
เป็นว่าผู้สาวก็เที่ยวมากินลาบกันได้เลย
คือว่าเกิดเลยนะถวายปูจะเป็นหนึ่ง
โอ้ยเราเอา ใส่บ้านเฮา
อย่ามาอย่ามา
ต่อไปเราก็สิอยู่ในวัดตลอดตั้ง
ย้ำมาถึงขาเนาะยายเนาะแต่ว่าย้ำมาอยู่นี่
ตลอดที่
ว่าเราบ่มีเงินมันโทรศัพท์เราก็ไปจับท่าน
ตกมาเรามาถามมาป่าบ่นี่
ตำรวจได้พาไปไทย มีตำรวจคุ้มกันได้เรา
กินไปยัง
นะบ่ค่อยถือเลขบ่ปานนั้นดอก สองตัวจะไปสำเร็จ
มันไม่ไปเนาะวัดเนี่ยมันบอก
เจ้าเนี่ย
ประตูเราจอดท้า
รถคือขึ้นไปหาเจ้าเนี่ยนะตัวนี้บ่ทัน ได้เขาคือช่วยเพิ่มอันนั้นเร็ว
มึง ปิดๆใช่ไหม
เจ็บคือกันนั่นแล้วสิ่งหลวงพ่อเนี่ยล่ะค่ะคือ
บ่ได้ว่ากัน
ก็มือบ่จบ
หักออกสามเขตนะวะ
ขี้ยื้อ
ไปมาเป็นเลยคนไปแล้วกูบอกคนไป
27มื้อแรกนี่
เลยแม่
ว่าใส่สองเจ็ด
มันค่อยอยู่เพจมันนี่นะ
เจ้าฝันบ่ไอ้วง ไอ้วง
อุ้ยอีนี่ก็มันจะมันปื้
โอ้ย อันนั้นน่ะอยู่ซื่อๆก็ตกลง โทรศัพท์เพิ่นนั่นอยู่ซื่อมันก็ตกลง เด็กเพิ่นน่ะ27
มันเหมือนมันหลายหรอ
เพจแน่ไปแล้ว
อย่าง
เด็กไทยบ่
เพจแน่แน่จะได้มือ
ถ่ายมันสามโตอีนะ
227ครับ
นั่นเป่ามันสอบจะเอาเป่าเรื่องกูมือเลยใช่ป่ะ558 700น่ะ